สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ย่าพาเข้าป่าหาเห็ดเด้อ ได้กระป๋องใบหนึ่ง ข่าวว่าเห็ดมันออกนะคะเห็ด ไข่ เห็ดทานตามย่าไปดูกันเลยค่ะทุกคน บรรยากาศป่าเห็ดนะคะ นี่ ไปตาหาเห็ดกันต่อลูกหลานทุกคน นี่นะคะมองหาเห็ดนะคะ หากันเลยลูกหลาน นี่ต้นยาง นี่เจอเห็ดแล้วนะคะ เจอเห็ดแล้วจ้า นี่ นะคะทุกคน อันนี้สิเป็นเห็ดดินนะคะ นี่ดอกใหญ่ๆเห็ดดินจ้า อันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะทุกคน มันจะออกนิ่มๆแต่อันนี้มันจะเห็ดกินไม่ได้นะคะ ย่าไม่เคยเห็นแต่มันดอกลาย ดูบรรยากาศ ป่าเห็ดกันต่อจ้าทุกคน ข้าย่ากับหานั่นนี่แหละ เวลามันออก เห็ดปวกก็มี สิเป็นเห็ดไข่เห็ดถ่าน จะออกตามนี้เห็ดน้ำหมากเห็ดดิน ปะปนกันไป ผสมประสาน <laughs> นะคะ เนี่ยก็เจอเห็ดแล้วนะคะทุกคน จัดการเก็บเห็ดเลย นี่ นะคะอันนี้สิเป็นเห็ดดิน มันจะออกเป็นหมูเป็นหมูอยู่ลูก เป็นเห็ดดินอันนี้เห็ดถ่านจ้านี่ งามบ่ลูกหลาน จัดการเก็บเลยค่ะ ดอกตูมดอก บานมีหมดเลยเนี่ย โอ้เก็บให้มันเลยทุกคน นี่ เฮ้ยกำลังแกง เก็บเลยลูกเก็บเลย ตุ้มตุ้มอะไร นี่แหละ จัดการเก็บเลยนะคะ ออกมันจะออกเป็นโมโมค่ะ 3-4 ดอก จุ่มๆกัน อันนี้ก็กำลังออกเลยลูก อันนั้นมันกินมันเนี่ย อันด่างๆอันนี้มัน แมงบุงกือ นะคะนี่เห็ด อันนี้คือซีเรียกเห็ดถ่านกินได้อันนี้เห็ดกินได้นะคะ เนี่ย การเก็บเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดขี้กระดักนะคะ อันนี้มันก็แกงได้ เนี่ย เห็ดขี้กระดักเห็ดขี้กระเดือนบ้านเฮานะคะทุกคนเนี่ย กินได้ นี่ลูกพอมันออกมันก็ออกจุ่มกัน เป็นทีละสองทีละสามนะคะเนี่ย เนี่ยเด็ดไว้ก่อน นี่ สามดอก นี่จะเป็นเห็ดถ่านกำลังแกง แกงใส่ใบติ้ว ออกมุ่งหนึ่งที่สองที่ละสามนะคะทุกคน เนี่ย แต่ใบไม้มันปิด นี่จุ่มนี้ได้สามดอก ตัวนี้ดอกที่สี่ ตัวนี้นั่นแล้ว ตัวนี้ก็กำลังงาม นู่น นู่น ติดติดกันเลยนะคะทุกคน นี่ ตัวนี้สามดอก อันนี้ดอกหนึ่ง เนี่ย กำลังงาม อันนี้เห็ดทอดเหมือนกัน จัดการเก็บเลยจ้า ทีนี้ นี่เลยทุกคน ใบไม้จะปิดไว้นะคะ นี่ เราต้องเอาใบตองออก มันจะปกไว้ลูก นี่ โอ้โห โอ้โห บานเลยลูก นะคะ นี่ ใบไม้มันปิดไว้ ตัวนี้สวดจูดปูดอยู่เลย ปลาตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกจ้า โอ้ฮ่า ตัว นี่แหละ เขาสิเรียกเห็ดถ่านอันนี้นะคะ ทุกคน เนี่ย กสิการเก็บเลยนะคะ นี่ เก็บเลยค่ะ เอ้ย นี่ เอาไปแกงใส่ใบติ้ว เอายานางใส่ลูกคนเอ๋ย ใบติ้ว แล้วก็ยานาง แกงใส่ เบยสิ เท่านั้นแหละอร่อยนะคะ จัดการเก็บแล้ว นี่ เก็บเห็ดสนุกสนานกับย่าเลยทุกคน เนี่ย ด้านนี้ก็สองดอก ตัวนี้ก็จะบานแล้วนะคะทุกคน มาเมื่อวานพอดีพอดี เก็บเห็ดนะคะ ดอก อันนี้สิเห็ดถ่าน ก็เป็นสีออกดำๆ ดอกก็เริ่มเลยลูก เวลามันออก เราต้องพึ่งหานะคะ เนี่ย มันสิออกใบไม้ปก นี่ พูนๆ นี่สงสัย นี่ นี่ สิเป็นเห็ดนะคะ พูนๆ นี่ลูก นี่ นาน เนี่ย พูนๆ นี่มันคือเห็ด ดอกใหญ่มันจะแทงใบตองออกมานะคะ เห็ดถ่าน ออกมา พูนๆ ใบตองพูนๆ นะคะ นี่ พูนๆ มันต้องเห็ดอยู่นะคะ ต้องปีเขา ใบตองจะปิดมันไว้ กำลังงามงามเลยลูก นี่ มีน้อยมีใหญ่ มาด้านข้างในนะคะทุกคน รีวิวเลาะรอบป่าเห็ดจ้า รอบๆให้ลูกหลานได้ดูนะคะทุกคน ทรายไปทางพู้นนี่ก็สิเป็นคลองน้ำทะเลเด้อ น้ำกำลังแห้ง ไปหาหอยย่าไปหาเมื่อวาน นี่แหละรอบๆนะคะทุกคน เห็ดค่ะ อ้าว ปู มีอยู่เพาะมีอยู่ นี่แหละร้านทำคุณนะคะ จัดการหาเลย แล้วปู ปูกำลังเคลียร์ ดอกกำน้อยกำลังออกนะคะ เออ เห็ดเปล่าเพาะนะ นั่นแหละ เออ
ดำเห็ดตามเนี่ย เห็นไหม
ใบตองมันปิดค่ะทุกคน
เออ
ใบตองตองปิดไว้นะคะ
งางนี่มีอยู่
<laughs> เจอแล้วเพาะ ดอกใหญ่ๆ ป้างง้างป้างง้างเขาว่า น่ะ พูน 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 มุม พูน พูน เพาะ เออ นั่นละ เห็ด
ป้างง้าง
เออ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะทุกคน พุ้นปู ถอดเสื้ออีกแล้ว เพิ่งตัดหญ้าเสร็จทุกคน เห็นหญ้ามาเก็บเห็ด ก็ตัดหญ้าเสร็จก็หอบเข้าป่า มาดูเห็ดอีก
เฮ้ย หญ้าเขาเอ้ยนี่
เห็ด เห็ด เห็ด
นี่ดอก ดีแท้
<laughs> ผู้พี่วีเอ้ย กับนั่น บ่เห็นหญ้าก็บ่ฮู้
ใส่หญ้ามันหนาว
2-3 วันนะพอดี ดูเห็ด คือเห็ดตูดปูดอยู่แล้ว <laughs> ขาวๆ ตูดปูด ทุกคน ปาดโต โอ้ย สามดอก สี่ดอกทุกคน นั่นแหละ เยอะแยะเลย
มันขึ้นอยู่
ดอกกำลังงามๆ กำลังขึ้น เออ พอแกง โอ้ย เต็มหมดเลย จัดการเก็บเลย ปูเก็บเลย
เออ นี่ดูแห้ง มันแห้ง
ปาดโต ผู้พี่วีอยู่ทุกคน เก็บเห็ดให้มันเลยบาดนี้ ปาดโต
ทำจะได้สมัครน้องใส่ปูเนาะ
ปาดโตทุกคน นี่ค่ะเห็ด นู่น
แต่ของดีมาได้ลูกหลาน นี่แม่นว่า มนหญ้ามนฮากไม้ฮากอะไรขึ้นมา
มนอยู่
พวกงามงาม
งาม ดอกงาม
พวกงางะนี่ แข็งๆอยู่
นี่ เดินเลาะเข้ามุมทางพี่ต่อนะคะ ทุกคน ด้านทางนี้ค่ะ ตามภูไปเลย
บ่น้อยเด้ยา
ตัว
แม่นบ่ได้ยา
ปลาตัว ลูกหลานทุกคน พอเปิดอันออกอันเนี้ย
แม่นบ่ได้ยานี่พุ่นน่ะ
แม่นหมดเลยค่ะ
เนี่ย
โอ้ย จัดการเลย
อย่าดู
ปลาตัว ทุกคน เต็มไปหมดเลยค่ะ
เปิดเบิ่งกันน่ะเนี่ย เปิดไปเรื่อยๆ
ใบไม้มันปิดนะคะ ทุกคน
นี่ เริ่มพึ่งแล้วมัน
เก็บเลย เก็บเลย
โอ้ย
ดอกความงาม
หลานเอ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู งางกันเบิ่งดู
กำลังเก่งเนาะพ่อเนาะ
เยอะ
เก็บให้มันเลย
เอาแม่ ลูกหลาน
มาเก็บเด้อ ลูกหลานทุกคู่ทุกคน ถ้าดูคลิปแล้ว เห็ดออกแล้วนะคะ มาเก็บเด้อ
งัดขึ้นเลยเนี่ย
ถ้าดูคลิปปู่กับย่า
ดอก
เห็ดออกแล้วค่ะ เห็ดออกแล้วนะคะ ถูก
โอ้ย เหยียบแตกเหยียบหักหมด
ใบไม้มันปิดไง เดินเข้ามา ป๊าด
ไม่
ป๊าด อันนี้เป็นเงาอยู่นะคะทุกคน นี่ กำลังหนุ่มอยู่ เอาเลย จัดการเลย ดูลูกหลาน โอ้โหย
เห็ดอีหยังเนี่ย
มันผู้เวอร์พุงวึ่งอยู่จ้า ดู ดู ดู
โอ้ นี่ไง
เอ้ย ว้าว เอาเลย เอาเลย
นี่ไง ง่ายที่สิเหยียบคือกันเด้
เคลียร์ต่อแล้วทุกคน ออกเยอะนะคะ เป็นจุ้มเป็นจุ้ม มีแต่ดอกงามๆ น่ะ
ว่าแก่นคูนี่นะ
เออ นั่นแหละจูมมัน นี่ลูกหลาน ของนะคะ
จุลุ
จุลุจุลุอยู่ค่ะ ของเต็มแล้ว อันนี้สิเป็นเห็ดน้ำหมากนะคะ ทุกคน อันนี้ก็แกงแซ่บเหมือนกัน ผสมประสานสิมีเห็ดข่า เห็ดไข่ อันนี้เห็ดน้ำหมาก
นี่ ท้องขาว
ขาวๆ ค่ะทุกคน
หน้าแดงท้องขาว
นะ ย่าก็สิลุยต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาลูกลาหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ชาว FC ทุกท่านขอให้ร่ำให้รวยจ้า อยู่ดีมีสุข ตลอดปีตลอดไปจ้า ทุกคน